ขยับไปที่กรณีที่2คุณพิสุทธิ์กรณีที่2เนี่ยผมดูคร่าวๆนะ ดูคร่าวๆเนี่ยเม็ดเงินตั้ง 7,000 ล้านเนี่ยมันต้องเป็นเรื่องใหญ่
อืม
มันต้องเป็นเรื่องใหญ่สิเม็ดเงินตั้ง 7,000 ล้านเนี่ยจนกระทั่งผมมาดูว่าอ๋อคดีมันยังไม่ถึงที่สุด
อืม
อ่ะ ย้อนกลับมาที่คุณพิสุทธิ์มันใหญ่จริงไหมเนี่ยตกลงยังไงครับสำหรับกรณี True กับ NT หรือบริษัทโทรคมนาคมแห่งชาติความเดิมมันคืออะไรแล้วทำไมตัวเลขมันถึงออกมาตั้ง 7,000 ล้านเนี่ยจะว่าน้อยก็ไม่น้อยนะ
อืม
จะว่าเยอะก็แบบก็โอเคเหมือนกันนะ 7,000 กว่าล้านเนี่ย
อืม
เชิญครับคุณพิสุทธิ์
ครับ ประเด็นแรกก่อน 7,000 ล้านเนี่ยเยอะไม่เยอะนะถ้ามองในมุมของพวกเราอะเยอะเนอะใช่ไหมถ้าเรามีเงิน 7,000 ล้านเนี่ยเราคงไม่มานั่งออกรายการแบบนี้
อืม ครับ
<laughs> เราคงไปทำอย่างอื่นดีกว่านะ แต่ถามว่าเวลาดูว่า 7,000 ล้านมันเยอะหรือน้อยเนี่ยต้องเอา 7,000 ล้านเนี่ย ไปหารกับจำนวนหุ้น
อืม
ถูกไหมคิดให้เป็นต่อหุ้น หุ้น True มีประมาณ 33,000 กว่าล้านหุ้น หารกันออกมาเนี่ยได้ประมาณ21ตังค์
อืม ต่อหุ้น
วันนี้ต่อหุ้น
ถ้ากระทบ
วันนี้หุ้นมันลงไปประมาณ 60-70 ตังค์ จริงๆลงเยอะกว่านั้นด้วย
3 เท่า เออ
นั่นหมายความว่าอะไรหมายความว่าหุ้นมันลงมากกว่า ความเสียหายที่มันจะเกิดขึ้น
อืม
ถูกไหม นั่นคือประเด็นที่1ก่อน ประเด็นที่2ต้องไปดูว่า คำพิพากษาเนี่ยคำตัดสินเนี่ยมันเป็นคำตัดสินของใครองค์กรไหน มันเป็นคณะอนุญาโตตุลาการ
ครับ อืม
นะครับถามว่าขั้นตอนต่อไปคืออะไรขั้นตอนต่อไปเนี่ย True ก็จะมีโอกาสในการที่จะยื่นอุทธรณ์ไม่ใช่ยื่นอุทธรณ์นำกรณีนี้ถ้าไม่เห็นด้วยเนี่ยก็เข้าสู่ ศาล ตัวระบบของศาลปกครอง
คือสู้ต่อได้คดียังไม่ถึงที่สุด
ใช่ครับ ใช่แล้วถูกต้องถ้าใครอยากจะ เห็นกรณีพวกนี้ลองไปเปิดดูหมายเหตุประกอบงบของ True แล้วก็ Advance นะเอางบปีนะจะได้เห็นเยอะๆหน่อยเนี่ยจะเห็นว่ามันมีเคสพวกนี้อยู่เต็มเลย นะครับแล้วบางกรณีเนี่ยโอ้โหใช้เวลา
อืม
แบบเป็น10ปีอ่ะ ยังไม่จบ
อืม
ไม่สิ้นสักที
โอ้เป็นหนังชีวิตเลยนะ
นะครับ นั้น ใช่ครับซึ่ง ถ้าเราเอาเรื่องพวกนี้เข้ามา take into account ทั้งหมดเนี่ย หุ้นกลุ่มสื่อสารเนี่ยเล่นอะไรไม่ได้เลย
อืม
นะครับดังนั้นเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ ไอ้กรณีเนี้ยไม่ใช่เป็นของแปลก ไอ้ข้อพิพาทระหว่าง เอกชนกับ NT เอกชนกับกสทช.เป็นเรื่องปกตินะครับ
อืม
ไม่ใช่เป็นเรื่องปกติเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นนะครับในการทำธุรกิจอยู่แล้วนะครับอันที่ 1อันที่2เนี่ยขั้นตอนของอนุญาโตเนี่ยมันเป็นขั้นตอนที่เบื้องต้นมากๆนะครับมันต้องไปฟ้องกันต่อในศาลปกครองกลาง
ครับ อืม
แล้วก็ตามด้วยศาลปกครองสูงสุดไม่ว่าใครจะแพ้หรือใครจะชนะก็ตาม
ครับ เรื่องจะอีกยาวไหมคุณพิสุทธิ์เท่าที่ประเมินในฐานะนักการเงินเนี่ยเป็น3ปี5ปีไหม
นะครับ นั้นมัน ก็เหมือนเดิมนะครับศาลปกครองกลางเนี่ยก็น่าจะใช้เวลาประมาณ3ปีถึง5ปีศาลปกครองสูงสุดก็จะ1ปีถึง2ปีนะครับรวมกันถ้าแม็กเนี่ยก็อาจจะเป็น7ปี8ปีนะครับช่วงนั้นผมอาจจะเกษียณไปแล้วก็ได้นะครับ
ครับ อืม
คุณยุทธนาอาจจะทำรายการอยู่นะผมคงเกษียณไปเป็นผู้ฟังผู้ชมทางบ้านนะครับ
พอแล้ว พอแล้ว
ก็ใช้เวลาละกันสรุปต้องใช้เวลาอันที่1อันที่2อันที่3เนี่ย
ครับ
คดีพวกนี้มันเป็นคดีที่เขาเรียกว่าไง สามารถไกล่เกลี่ยได้
อืม
ถ้าไปเปิดดูในหมายเหตุประกอบงบเนี่ยเราจะเห็นว่ามันมีทั้งกรณีที่เอกชนถูกฟ้องเอกชนเป็นคนฟ้องนะ
ครับ
ในประสบการณ์ที่ผ่านมาเนี่ยมันก็จะมีการเอาคดีทั้งหมดพวกนี้ มาไกล่เกลี่ยกัน นะครับ
อืม
สุดท้ายเอกชนอาจจะต้องจ่ายเหมือนกันแต่จ่ายไม่ได้เยอะ
อืม
นะครับนั่นคือสิ่งที่มันเคยเกิดขึ้นในอดีตและเราเชื่อว่ามันก็มีโอกาสที่จะเกิดขึ้นในอนาคต
ครับ
นะครับ
อืม
งั้น3ประเด็นเนอะสำหรับเคสนี้คือ1ผลกระทบจริงๆแค่ 0.2 บาทต่อหุ้นแต่หุ้นลงไป 60-70 ตังค์นะครับ
ครับ
ประเด็นที่2ระยะเวลาอีกพอสมควรถ้าดูจากสิ่งที่เกิดขึ้นในอดีต
อืม
ประเด็นที่3ถ้ามันเข้าถึงจุดจริงๆแล้วเนี่ยเอกชนน่าจะมีการไกล่เกลี่ยนะครับแล้วก็มีการยอมความนะครับจับคดีนี้กับคดีนั้นมาชนกันนะครับแล้วสุดท้ายเนี่ยก็อาจจะต้องจ่ายเงินเหมือนกันแต่จ่ายเงินน้อยกว่าที่เป็นข่าวอยู่พอสมควร
อืม ครับ อืม
ครับดังนั้นสามประเด็นนี้เนี่ยทำให้เราเนี่ยก็ยังไม่กังวลเหมือนกัน
ครับ
นะครับกับกรณีดังกล่าวครับผม
ครับ เอาละครับคุณผู้ชมครับขออนุญาต นี่คือหนังสือ2เล่มล่าสุด ใหม่ล่าสุดจากสำนักพิมพ์ Think Beyond ครับเล่มซ้าย คัดสรรหุ้นจากงบการเงิน ส่วนเล่มขวาครับ อันเนี้ยน่าอ่านทั้ง2เล่มเนี่ย มันเป็นแนวพื้นฐานที่เราต้องรู้ครับเล่มขวาคือ Super Stock คนเขียนคือเคนฟิชเชอร์ครับ ผลงานใหม่ล่าสุด กลิ่นหนังสือยังหอมอยู่เลย จากทางสำนักพิมพ์ Think Beyond ครับเพียงท่านเลือกสมัคร Money Plus ออนไลน์หลักสูตรที่1ถึง14แค่เพียงหลักสูตรเดียว ใน14หลักสูตรเนี่ยของเราอ่ะ ชมผ่านทาง Facebook กลุ่มปิดเนี่ย ท่านเลือกแค่เพียงหลักสูตรเดียวในราคาพิเศษท่านจะได้รับหนังสือทั้ง2เล่มนี้ไปเลยไม่ต้องลุ้น ไม่ต้องชิงโชคสมัคร Money Plus ออนไลน์ หลักสูตรที่1ถึง14แค่เพียงหลักสูตรเดียว ในราคาพิเศษ ได้หนังสือ2เล่ม พร้อมส่งเลยสนใจสแกน QR Code หน้าจอนะครับ หรือ Line ID พิมพ์สัญลักษณ์ตัว A S I แล้วตามด้วยคำว่า Money Plus MONEYPLUS Money Plus ติดกันตรงตัว นะสนใจก็เชิญได้เลยครับ